สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับพบกันวันหยุดนะครับตามสัญญานะครับที่ผมเคยสัญญาต้องขออนุญาตก่อนนะครับคือแต่งตัวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไอตัวปีกนกบนของ Toyota Vigo สองพันห้า นะครับไปซึ่งเป็นรถคันที่ผมใช้งานเองนะครับแล้วก็สัญญาไว้ว่าผมจะมารีวิวนะครับสภาพการใช้งานจริงของผมนะครับอาจารย์นุนอนนานะครับตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับแล้วก็ถนนที่อาจารย์นุใช้งานเป็นประจำนะครับว่าผมขับแบบไหนแต่ตอนนี้นะครับถนนที่เข้ามาเขามีการเทหินเข้าไปแล้วนะครับรอบหนึ่งหลุมเหลิมอะไรมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่อาจารย์นุก็วิ่งประมาณแบบนี้นะครับเป็นประจำแล้วก็ผมจะพาไปเทสดูนะครับว่าผมขับรถนะครับแบบนี้ทุกๆวันนะครับที่ไปทำงานนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างของ old man emu Full Set ตัวนี้นะครับเป็นตัว nitrocharger Sport นะครับว่ามันจะ ทำงานยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวชุดแหนบหลังนะครับเพราะว่าผมมี GoPro อยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งลืมเคสมานะครับไม่สามารถที่จะติดตั้งได้แต่วันนี้เลยขออนุญาตที่จะติดตั้งเฉพาะตัวข้างหลังนะครับที่เป็นแหนบแล้วก็ตัวโชคอัพหลังนะครับแล้วก็ผมจะพาไปวิ่งนะครับรอบหนึ่งก่อนนะครับฟึบถนนที่ผมวิ่งนะครับพาไปโดดหลุมอะไรต่างๆนะครับดูการทำงานของแหนบตัวแหนบของ old man emu สำหรับตัว Vigo สองพันห้า นะครับหลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนมาจับดูที่โชคอัพหน้าที่เป็นสปริงหน้าปีกนกบนแล้วก็โชคอัพตัว nitrocharger Sport นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตากล้องดีๆนะครับลูกสาวอาจารย์นุนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตัวกล้อง GoPro ด้านหลังก่อนนะครับหามุมติดก่อนนะครับเราจะมาดูการทำงานแหนบตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ติดตั้งตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับวางข้างล่างไม่รู้จะรอดไหม <laughs> อ่าถ่ายบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบนอกแหนอาจารย์นุนอนนา นะครับก็จะเป็น ตอนนี้คือถนนเขาทำเอาตัว หินภูเขามาลงแล้ว นะครับวันไหนที่ผมตื่นสายนะครับ <laughs> อ่า ก็จะขับมานี้คือคือใช้งานประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับการทำงานของแหนบของ old man emu ของตัวโชคอัพ nitrocharger Sport นะครับ ตัวนี้ไม่โหดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หน้าฝนครับต้องดูหน้าฝนนะครับน้ำเนี่ยโอ้ มีโอกาสได้ใช้ โฟร์ wheel นะครับคือถามว่าติดไหมไม่ติดครับอยากใช้ <laughs> อ่าครับตอนนี้ก็ คือผมไม่ได้ขับแบบนี้ทุกวันนะครับบางวันก็ขับช้านะครับแต่วันไหนที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนผมก็จะขับประมาณนี้นะครับในตัว Toyota Vigo นะครับ สามพันเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะครับ อ่า อ่าตอนนี้ก็คือความนิ่มนวลนะครับลูกสาวนั่งแบบชิวๆนะครับชินแล้วนะฮะ <laughs> พ่อขับรถแบบนี้ชินแล้วอันนี้ก็จะเป็นรอยต่อถนนคอนกรีตนะครับซึ่งซึ่งทำเสร็จเมื่อ เดือนที่แล้วเนี่ยครับเดือนเมษา นะครับตอนนี้ก็โดดได้ ต่อไปก็จะเป็นถนนปกตินะครับ เป็นลาดยางแล้วก็เดี๋ยวผมพาไป กระโดดนิดนึง นะครับก็ผม โดยส่วนตัวแล้วผมขับคนเดียวเนี่ยผมกระโดดอยู่ครับผมแต่ถ้านั่งแบบเต็มระบบแบบนี้นะครับคือเต็มทั้ง ทั้งลูกทั้งเมีย <laughs> ก็ไม่กล้าขับเท่าไหร่นะครับกลัวเมียบ่นนะครับ ว่าขับรถแรงนะครับแต่วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับเทสให้ดูคือ ผมหวังว่าตัวโกโปรผมคงน่าจะอยู่ นะครับ อ่า
มีตรงนี้ที่จะต้องโดด
อันนี้ก็เป็นถนนปกติก็ใช้งานแบบนี้นะครับระยะทางจาก ทุ่งนาอาจารย์นุนะครับมาที่บ้านก็โดยประมาณสามกิโลนะครับสามกิโลเมตรนะฮะก็ <coughs> อาจารย์นุอาศัยทุ่งนานะครับเป็นที่พักผ่อน <laughs> ตอนกลางคืนนะครับมันหลับสบายดีนะครับแล้วก็เงียบสงบเย็น อ่าตัวนี้ผมกระโดดนะครับไม่เป็นประจำนะครับนานๆกระโดดทีนึงมาคนเดียวกระโดดเลยครับเดี๋ยววันนี้ขาขากลับผมจะวนกระโดดตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้คุณแม่ไม่เคยโดดนะครับแต่แต่ผมโดดแล้วนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับคุณแม่ แม่ตกใจครับแต่มันไม่มีอะไรนะครับผมกระโดดเป็นประจำ <laughs> ก็คือไม่ต้องยกคันเร่งกระโดดเลยครับคือระบบช่วงล่าง
เดี๋ยว
มันเกินความคาดหมายนะครับก็คือผมขับตอนนั้นก็คือเอ้าลองกระโดดเล่นดูนะครับมาคนเดียวก็กระโดดเป็นประจำครับทีนี้ก็รู้แล้วว่าระบบช่วงล่างถ้าดีๆเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยครับเป็นอะไรไหมครับลูกเมื่อกี้
มันแค่เสียวมันลูก
มันเสียวเหมือนกันพ่อเคยพากระโดดไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับเนี่ยเป็นโอกาสดีมาก แล้วก็ยังคอสะพานพวกนี้นะครับถ้ารีบเราก็ไปเลยครับ อ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับไปได้คือถามว่าขับอย่างนี้ทุกวันไหมไม่ขับครับแต่ถ้าในกรณีที่เราจำเป็นต้องทำต้องขับนะครับอ่าโช้คตัวนี้ช่วยได้นะครับโช้คตัว nitrocharger sport นะครับ อ่าของ old man emu นะครับชุดช่วงล่างสปริงนะครับแหนบหลังนะครับเป็นของ old man emu คันนี้นะครับปีกนกด้วยนะครับ full set นะครับอ่าตรงนี้อีกคุณแม่คุณพ่อก็ยังไม่เคยโดดนะครับ <laughs> เพราะว่าถนนมันเพิ่งเสร็จเส้นนี้
อืมกลัว
มันก็เป็นถนนธรรมดาครับมันก็ ไปแบบนี้ครับอ่าถามว่านิ่มไหม
ได้อยู่
อ่าก็ได้อยู่ลูกบอกว่าได้อยู่ นะครับอ้าวไปแล้วนะครับแต่นี้ก็ ถามว่าปกติผมขับแบบนี้ไหมก็ไม่ได้ขับนะครับแต่ว่า วันไหนตึงๆหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับมีรถสวนทาง เอ๊บกะทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ยังมีความหมาย <laughs> อาจารย์นุร้องเพลงไม่ค่อยเป็นครับ ใครเนาะร้องเพลงเก่งอยู่บนรถเนี่ย มีไหม
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเหรอ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับหนึ่งภารกิจนะครับทดสอบการขับนะครับทดสอบช่วงล่างนะครับในรถยนต์ที่อาจารย์นุใช้เป็นประจำนะครับก็คือ มันมีโอกาส ขับแบบนี้ไหมก็คือ สำหรับผมแล้วนะครับมี <laughs> แต่ถ้าสำหรับหลายๆคนบอกว่า ไม่มีความจำเป็นต้องขับแบบนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยมันมีความจำเป็นในบางครั้งนะครับที่ชั่วโมงเร่งด่วนตื่นสายทำงานไม่เสร็จต้องรีบไปทำงาน ผมก็ขับแบบนี้เป็นประจำนะครับลืมของที่ทุ่งนานะครับ ลืมโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับกลับไปบ้านแล้วก็ต้องกลับมาเอาโทรศัพท์นะครับก็ต้องขับด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับผมคุณแม่ลงทางโน้นนะนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำตามสัญญาแล้วนะครับที่จะเอารถคันนี้นะครับมาทดสอบนะครับการใช้งานจริงของอาจารย์นุวันนี้ก็ทดสอบนะครับระบบช่วงล่างของตัวโช๊คอัพ nitrocharger sport นะครับชุดสปริง หน้าแหนบหลังปีกนกบนของ old man emu นะครับผมโอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก arb นะครับจาก old man emu สามารถติดต่ออาจารย์นุได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอาจารย์นุเอ้ยไม่ใช่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องอาจารย์นุนอนนานะครับบรรยากาศนอนนาวันนี้มีภารกิจจะต้องไปฆ่าโควิดนะครับที่สวนพาลูกสาวไปนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับอาจารย์นุก็ฝากช่องด้วยนะครับไม่มีคนติดตามนะครับนานๆทำทีก็คือตอนนั้นนานๆทำคลิปวิดีโอทีนึงเพื่อบันทึกไว้ว่าเราเคยทำเราเคยมาเราเคยพามาเที่ยวช่องนั้นนะครับไม่มีวัตถุประสงค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์นุลาไปก่อนครับสวัสดีครับ